มาไว้มาเก็บเอาหมากเหลืองๆมันนะ
ไว้
เก็บเอา
ให้ปลูก
เอาหมากเหลืองๆมันนะ หมากคำโป่ง
ตอนเอาหมากเหลืองเลย
เออหมากเหลืองมันนี่นี่ เก็บเอา
หมากเหลือง
หมากเหลืองแบบนี้นะนี่
เนี้ยวะ
จีกินมันกินในเบิกแน่กิน จีเปิดพลังงานมันออกสินะ
อืม
กินดู
เสร็จบ่
อืม
เปรี้ยว
อ่ะคือถมทีม
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวคือแบบหวานหวาน หวานอุ้มเปรี้ยวพี่น้อง <coughs> น่ะ
อืม
กิน ไป
จะเคยกินด้วย
ป้าทำมาจิกกระเลนอื้อๆมาเนี่ย
อ้าว
ก้นคาหัวเด้อ
อืม
กระตาได้ใช่ไหมมันนี่
เบิ่งในมาก พี่น้องมากยังนี่นะ
กินเป็นนั่นนะก็ได้หมากผักชัย
นี่ด้วย
ของยังนะนะ
ต้นมะขามฉันว่าจะ
เอาต้นมะขามคือบ่เห็นมันไผบัก
แล้ว
ต้นน้อยๆคือใหญ่เนาะ โอ้ ผู้ย่างขามถ้าบนโฮมมันบนโก ผลขึ้นทางเทิงผลจังบ่เปื้อนขึ้นข้างบนขึ้นทางบนจังบ่เปื้อนลงพุ่นเลย ขึ้นโน้นนั่น เออ
มึงนั่งบังไหม มึงขับไป
ไป ฝนที่ตกเลยไป
เอาตรงนี้บ้าง
ไปย่างออกนาลุง
มันมีแนวหนังกันเลย
มีก็จะไปนั่งยังบ่แม่นแนวนั่งสิไปเข้าป่าถึงสิไปนั่งอยู่ลูก พี่ขึ้นโน่นพี่
เอ้ยขึ้นมานอนบี้
ไปลงขึ้นแล้วก็ลงเอาโง่ลงพุ่นแล้วมันจังบ่เปื้อน สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหม่องทุกบอนพี่น้องบรรยากาศนี่ก็ประมาณสองโมงกับสิบเก้านาทีพี่น้องมื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนคือเก่า กะ มืดไปมืดมาพี่น้องบางหม่องก็ตกบางหม่องก็บ่ตกเนาะพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีก็เข้าป่ามาสองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้องสิพาเข้าป่ามื้อนี้ว่าสิไปหาหน่อไม้โจด ไปกับหลานโอ้โอ้พะละพะละพะ ไปกับน้องปอนกับน้องหนิงเป็นอันหลิง ผู้ไปปะนางเลย อาจสิไปป่าใหญ่มันทาง มันไกลฝนอยากตกก็เลยเข้าบ่อนมันใกล้นี่พี่น้อง
ย่างจังนั้นนะกะขึ้นอันนี้
บ่
ย่างไปเรื่อยๆเหยียบอันนั้น
บ่ ไป
สบายดี สบายดีมื้อนี้สิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้นำกัน
เออไปไปกันเลย
ไปเลย
ไป
หมากอะไรยังนั่นน่ะพี่น้อง
หมากพี่เบื่อดอกไม้ดอกไม้งามๆอยู่ใต้น้ำ ตอนนี้กำลังเข้าป่าพี่น้อง ฮอดป่าแล้วป่าน้ำไม่โจดกับบลาดอกพี่น้อง สองสามกอสี่กอน่ะละพี่น้อง อันนี้บนพอน้องปอน เผาถ่านหาได้หน่อไม้เห็นดิ มึงจะ
ฮักเลยบ่
หักเลยเอา
ไว้
หักลง เบิ่งป่าหักบิดได้บ่ หื
ต้นนี้อีกแล้ว ต้นอันนี้นะ
เบิ่งสิหักนี่ได้บ่
มีหรือเปล่ามาลองหากัน บ่ได้ซ้ำ หน่อไม้ฮัก แถวนี้มันจะมีอีก
อุ้ยมันมีด้วงเพราะมันจะหยาบพี่น้องมันด้วง ด้วงเจาะมันนี่นะ เอาไม่ตัวนะข้างบนนะเห็นบ่
อือฮึ
เมนบ่ดี หันนะดำๆปลูวินะ
นี่นะ
อันนั้นก็แม่นบ่
แม่น
นี่เด้นี่หน่อไม้นี่หางอันมือเจ้าก็แม่น อืม
สี่กระเดกก็สี่กระเดก
อืม นี่ บิด หักถูกโล
อืม
เออนี่นี่ ให้เธอเห็นไทยปอน
บ่ได้สักตัวครับ
เอามา ปอนถือกระตาเอา
อืม อาปอนถือกระตา
เอาโปงลงใส่กระตาหน่อไม้นะ
ถือกระตา
นี่พี่น้องยอดนี่พี่น้องนี่ แห้งขัก อืม เอ้า หมดเท่าประคบแท้บัดนี้
ตะคงเนาะ
ใส่ หักเอา ดึงปอน
แม่นว่าจะ
ดึงมาเลยดึงอวดมาโลด ได้บ่มาจะเอา
มันมีเลือด
อืม เอาใส่กระตา มีแต่หมด
พี่น้องเห็นอีกเลย
ลานจับโกงพี่น้อง
ยับปอน
สบายดี สวัสดี พี่มาใหม่พี่น้องพี่
ต้นนี้น้ำนี่นะสองต้นเลย
ใส่
เออเออมันอยู่นั่นน่ะน่ะเอาแชม
อืมเอาเอานี่
นี่เด้พี่น้อง
พี่ยอดนี่ใหญ่ เอาขึ้นก่อน
อืมดีเด
เห็นบ่ปอนดึง มา
ดึงก็บ่ได้
มือกล้องก็ยุ่งครบก็อยากสั่นนี่นะพี่น้อง <laughs> ให้ร้านจับให้
ขอโทษ
อืม หันย้อนให้ง่ายกูล็อกไว้ก่อน
อืม กับตัวไง
เด้อ
มาคอง
ฮะ
เขาเห็นได้นี่น่ะ คองว่าพี่แล้ว
นี่พี่น้อง
ตะคอง
โอ้ถ่ายไปพูดในอาปินฮะบักนั่นเลย
ฮัก
เอา
ชุดแห้งเลยเปล่า
ฮักเอาเออเออ ได้บ่เบอร์
ฮักบ่ได้
เอายอดใหญ่นะมันบ่แม่นนอมา <laughs> หัวพุ่นพุ่นพุ่นข้างบนทั้งเทิงหัวพุ่นข้างบนหัวจะนั่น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 
อันเด
เดี๋ยวจะชี้เข้าไปก็มันสิลายตา เห็นบ่นั่นดำๆเหลื่อมๆนั่น
นะ
เออจกเอา
ฮักแล้ว
เออ
<laughs> เกือบกองก้น ดีสองสาม
นี่ยอดนี่ หืม ฮักเองพี่น้อง
อืม
น้องปอนไปกุมหัก <laughs> ไปกุมหักต่อมัน อันนี้เอาบอกมันเขาก็เอานี่
อืม
เอาไปตัดเอา พี่ยอดนี่ก็แม่นพี่น้อง เอาไม้ประทังผม อะไร
นี่
ดึงลง เอายอดไปเออหักมาดังปวดโลด ไข่กระตานี่ถ้า
กูเดือกูเห็ดแล้ว
เอาแล้วนั่นโตมันนะ พี่น้องละไม่โนบางใหญ่พู พู นี่นะนี่ ไม่โจด
ไม่ได้พี่น้องเอาไม้แน่นอน
โอ้โอ้ ให้หักมา
ตะคงเอาอยู่นี่
หักได้บ่
ก็ได้ซ้ำ
ฝนก็สิตกแล้วมันนี่ได้บ่
อืม
เออมันอยู่กอเลิก ป้ายาวไปอีกมันต้องพูดเลย โอ้ยไม่ทางตาแล้วมันนี่ ไม่ใช่ พากันนั่งจุ่มอยู่หักเอา ได้บ่
มีสองห่อ
ป้าจะไปใหญ่ไทแม่นบ่
อืมน้องไม่ไง
เออใหญ่อหลีดึงดึงได้บ่
เดี๋ยวลองก่อน
ยุงก็กินพอยุง บ่ส่งสิได้ดอก หนึ่งสองสามสี่
เอาเลย
อ้าวเอาเนื้ออยู่บ่ได้เอามา นั่งที่เขาเอาเองพี่น้อง ไม่ทางหูทางตาผู้ เขาคือเห็น ถูก โค้งดองเลยพี่น้อง
ฝนที่ตก
พ้นจากตกผ้าห้องพี่น้อง ปิดเครื่องบินก่อน
ฝนที่ตกข้างห้องปลินนะคะ
ไอ้พวกเกงอยู่เลยพี่น้อง
เหลือแต่หน่อไม้อยู่นะ
ย่างไปไปเบิ่งพูน บรรยากาศพี่น้องอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ไร่อยู่นา มากอใหม่ แม่นบ่อ้าคือใหญ่คือปูรูแท้นั่นนะ
อืม กูรู้เลย
ฮะ แม่นบ่ทำไมคือปูรูดำบือ
แม่น
พี่น้องเบิ่งคักๆพู เบิ่งที่ฮัก
อืม ว้าว
อืม
อืม
ได้คักอะดี ได้ยอดหนึ่งลิง
ฮะ
นี่ นี่อันนี้ก็แม่นนี่
บะ ท่านบอกเอาเสียมามันก็ได้
หากบ่เห็นปลายมัน เห็นแต่บนมันน่ะมันขึ้น
อ้าวไฟหักนี่นะ
ได้บ่
นี่เด้
คือสั่นแท้
สั่น บ่เอาบ่
มันสั่นโพดหักบ่ได้
ไม่เอาเหรอ
พี่น้องยอดนี่เฮงไง
นี่นะ
ไทย นี่ก็บักใหญ่นะปรู้อยู่
อืม
นี่ก็แม่นนี่นี่ นางลิงก็เห็นอ้าวอะไร
สาม สอง
ฮัก
โอ้
เออ อืม พี่ของของนาตาลีพี่น้อง
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาป่าออกให้
โอ้โอ้โอ้ย
ให้หน่อไม้ เออ ให้หน่อไม้บะคงหน่อไม้หมดเจอะ
อืม ดึงเอา
นี่นะ
โน่นี่เฮงใหญ่พี่น้อง
อืม
เนาะเป็นบ่ลิง
แม่น
นี่ นี่
ปอนมึงนะเจอแต่เขาเอา
เฮงใหญ่ เขาป้นได้เจอแต่เหงามันเขาหักเอาแล้ว
เลี้ยงก็ใส่หมวกมึงทำไม อืมฮันเดพี่น้อง
ใช่
ฮันเด ก็ใส่หมวกมึงทำไมเลี้ยง
โอ้ยมันบ่มีมันบ่มีมีดตัวนี้นะพี่น้อง
อีเลี้ยงอ้ออ้อมึงถิ่มหมวกของปอคงแล้ว
พี่ละ มันแทง ได้หลายเติบได้พี่น้อง ไม่จูด
นี่เด้พี่น้อง
ซ้าย ใหญ่บ่
ตัวนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งน้ำ เอาหักเอา หักเลย หมวกกระบางกล้องแล้วบัดนี้
นี่เด้
เออไป มีเบิดแล้วบ่
อืมเบิดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ
อืม
มาไปเบิ่งก็ไม่
ก็อยู่คนสองอัน
ไปไอ้ผู้ก็มีไอ้ผู้ก็แม่น
เนาะ
เออผู้ บรรยากาศพี่น้องโคตรงามเลย กำลังมืดพ้นมาพอดีพี่น้อง มืดพ้นมาทางตะเวนทางตะเวนยังตะเวนขึ้น ทางตะเวนขึ้นกำลังลมพัดปล่อยๆพัดวอยๆมาเลยพี่น้อง บรรยากาศดีขนาด ปาไปเบิ่งกอนั่นกอผ้าห่วย ทางนั่นพี่น้อง เห็นบ่ข้างนี้ บ่เห็นบ่เห็น ไปย่างไปเบิ่งฝั่งนั่นเถอะไปเฮ็ดไข่พร้อม ผู้ฟังพูดเลย ถ้าสิโดดน้ำสู จะโดดแล้วมันเลิกได้ ปะ น้ำเมงงวกคือบิน อืม สะออนน้ำสะออนบรรยากาศพี่น้อง สะพงามแท้ น้ำอยู่กลางป่าเลยพี่น้องนี่นะ หนองอยู่กลางป่า ใส่
นี่นะ
โกกะเออหาแล้วก็นั่นนะ กะมานเด้อพี่น้องมากับลูกกับหลานมันนี่มานได้ไหมนะ เฮาหาแค่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าโกพี่น้องหกโกนั่น หกโกเอง คือไว้ที่น้อยสมมติพี่น้อง เพื่อที่ย่างเลาะไอ้ยังขาวๆอยู่พังนะเฮ็ดเฮ็ดบ่ไม่ใช่เออบ่แม่นถุงยาง หลานชายพวกใหญ่เติบ เพิ่นไปจากอัน ส่วนนาตาลีอัน ลงไปหาทางเรือทางอัน ทางเรือพายพายเรือหาหน่อไม้เพิ่นว่า โอ้ยมัน นาตาลีโดด มันนั่น ย่านน้ำพี่น้องมื้อหน้าจังสิพาไปเด้อ ทางใดผู้ผู้ผู้
เฮ็ดอย่างนี้นะ
เฮ็ดน้ำหมากบางหม่องบ่อนก็เฮ็ดเอิ้นเอ็ดกอ
อืม
ไปไปเบิ่งกอนั่นนะไม้ไผ่นะหน่อไม้นะ คือสิออกอยู่กอนั่นก็ได้
มาทางนี้อีลิง อีลิงกระหล่ำปี
มีบ่ ข้าป้าพังนี่แล้วพี่น้อง พังกอที่เฮาแนมเห็นน่ะดิ ข้ามมาแล้ว น้ำไปจูดคือกันได้นี่นะ มิแต่ว่าวิวงามแต่ไปได้จากนั่งดินลิ้น
เห็นอยู่พี่
ว่าลูกนาลูกหลังวิวงามพี่น้องไปได้จากนั่งกินข้าวอยู่นี่ เห็นบ่
เนี่ย
หางเอา
มันอยู่อัน
อยู่ในโกมันแม่นสะบอแม่นเขาหักแล้วล่ะบ่
บน เขาหักแล้วเออหักแล้ว
เขาหักแล้ว
ไว้
ทั้งข้างล่างมีบ่ บ่มีเบิดเลยพี่น้องกอนี้เขาเอาเบิดแล้ว มีแต่วิวพี่น้องได้แต่วิวงามๆฮะ
มึงสิหักหยัง เขาหักไปแล้ว
อืม สมน้ำสะบัดใสคักแท้ มาพังนี่ก็มาแย่งฝั่งนี่พี่น้องน้ำนะใช่ป่ะ น้ำละมัก คักขนาดเลยอยู่ใกล้น้ำอยู่ใกล้ป่า เลยพี่น้องเราไม่หามาก็ได้พอเก่งพี่น้องพอปุ่นพอเจียวได้พอเก่ง ทำให้โจทย์พอดีเก่งแซ่บ
พี่พี่ก่อน
พอดีอ่อๆ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ทางลาวทางไทยที่มื้อนี้ที่ว่าเบิ่งที่ชมนาตาลีพี่น้องมื้อนี้พามาหาหน่อไม้คือเก่าพี่น้องเข้าป่าเข้าดงลายมือเรียนติดแล้วพี่น้องพาหา
กำลังหลัด
หน่อไม้ขุดมันเข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันพี่น้องหาไปตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาขอบคุณหลายๆค่ะ ก็อย่าลืมพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ทางแหน่ไปแล้วสบายดีคลิปหน้าพ้อกันใหม่
ลิงมาลินบักเขือปลา มาลินบัก